สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาสุดคลาสสิก ที่เหล่าบรรดาแฟนแฟนปลาคาร์ฟต้องเจอนะครับ เวลาทำบ่อใหม่ นั่นก็คือบ่อปลาคาร์ฟน้ำเขียว เพื่อนๆที่ทำบ่อปลาคาร์ฟใหม่อาจจะสงสัยว่าบ่อปลาคาร์ฟเวลาลงปลาลงน้ำแล้ว น้ำมันเขียวได้ยังไง ผมจะขออธิบายสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆก็แล้วกันนะครับ ที่เห็นว่าบ่อปลาคาร์ฟน้ำเขียวจริงๆแล้วมันเกิดจากสาหร่ายเซลล์เดียวครับ ส่วนมากแล้วจะเกิดกับบ่อที่อยู่กลางแจ้ง เพราะผ่านการสังเคราะห์ของแสงแดดครับ สาหร่ายเซลล์เดียวที่มีจำนวนมากขึ้นเราจึงมองเห็นเป็นสีเขียวๆในน้ำครับ บ่อปลาคาร์ฟที่บ้านของผมก็เช่นกัน เซตระบบบ่อปลาคาร์ฟใหม่แล้วก็เอาปลาจากบ่อเดิมนะครับที่ทุบทิ้งไปมาลงสองตัวนะครับ แต่ก็เตรียมใจไว้แล้วว่าบ่อใหม่จะต้องเกิดอาการน้ำเขียวอย่างแน่นอน คลิปนี้ผมเลยถ่ายสภาพบ่อปลาคาร์ฟที่รันระบบน้ำไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ สภาพบ่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นี่ผมยังไม่ได้ลงหลอด UV นะ ผมลองรันระบบแบบปกตินะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ ตัวของน้ำในบ่อปลาเนี่ยไม่ได้ขุ่นมากนะ มีความเขียวเล็กน้อยครับ แต่ว่าด้านข้างของบ่อจะมีตะไคร่น้ำเริ่มขึ้นเริ่มเกาะแล้วนะครับ สำหรับตะไคร่ที่ขึ้นข้างบ่อเราควรจะเลี้ยงไว้นะครับ ไม่ควรขัดออกนะ เพราะมันคือตะไคร่น้ำแบบขนสั้น ตัวนี้จะมีประโยชน์ต่อสภาพน้ำในอนาคตนะครับ ตะไคร่น้ำที่ผนังบ่อจะช่วยรักษาสมดุลในน้ำ ถ้าเรารักษาสภาพน้ำให้ดีนะครับ ตะไคร่ที่เกิดขึ้นผนังบ่อจะค่อยๆเปลี่ยนสีจากสีเขียวอ่อนเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็ขยับเป็นสีดำนะครับ ส่วนเรื่องสาหร่ายเซลล์เดียวที่เกิดขึ้นในน้ำแล้วทำให้น้ำเขียว เบื้องต้นผมจะใช้ผ้าสแลนมากางคุมแดด ไม่ให้แดดส่องมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็จะล้างช่องกรองพร้อมติดตั้งหลอด UV เพื่อนๆที่ชื่นชอบในการเลี้ยงปลาคาร์ฟหรือกำลังทำบ่อปลาคาร์ฟใหม่ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับเพื่อนๆที่เริ่มทำบ่อปลาคาร์ฟหรือเพิ่งเริ่มเลี้ยงปลาคาร์ฟใหม่ๆนะ รอติดตาม อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่าย vlog ให้ดู เกี่ยวกับการล้างช่องกรองในบ่อปลาคาร์ฟ และแก้ปัญหาบ่อปลาคาร์ฟน้ำเขียว รอติดตาม อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ